我が子の無罪を証明せんがため、母親は必死で証拠を探した。必死 เพียรพยายาม มูไซ ไม่มีความผิด บริสุทธิ์ โชโกะหลักฐาน ฮิจิมูไซโชโกะ โชเมนำเด้อ วาโกโนมูไซโอโชเมเซนงะทาเม เพื่อสิ อธิบายหรือพิสูจน์ความ บริสุทธิ์ของ ลูกเจ้าของว่างะโกะลูกเจ้าของ ฮาหาวยาว่าฮิชิ เด โชโกโอซังกาชิตะ ค้นหาหลักฐานอย่างเดะอย่างนี่เดะเนี่ย ฮิชินี่ นี่ตายอันนี้ พยายาม พยายามจนตายภาคเพียรหาหลักฐานอย่างสุดกำลัง พ่อกับแม่เฮานี่ คักปัญหาเด้ นามบวกมดเตะแปลว่าจะจะเฮ็ดอีหยังจะหยังล่ะ มันเจ้าของเนี่ย คำศัพท์ใหม่บทเรียนโชฮินรางวัล ฮัตโซ การจัดส่ง โทเทน <laughs> สำเนียงว่าไดโทเซนชะนิวะ ผู้ถูกรางวัล หานี่ยังหา จินิสังยงโก โกนิจิไนนิโชฮินโอโอคุริชิมัส โชฮินโนฮับโซโมเตะ โทเซนหับเปียวโตอิตาชิมัส ผู้ถูกรางวัลนี่เขาจีจัดส่งรางวัลภายในหามือ ผู้ชนะก็ประกาศมือส่งนั่นล่ะ อ่าต่อมาก็โดโซไก งานเลี้ยงรุ่น โชกะโคโน โดโซไกนิสังกาสรุเบคุ วัตชิวะฟุรุสโตริไคตะ เมียเฮียนเมียเฮียนเพื่อสิไป เข้าร่วมผ้าป่า ผ้าป่างานเลี้ยงรุ่น แถวบ้านนอกก็สิมีแต่ผ้าป่าเนาะสิเลี้ยงรุ่นได้โรงเรียน แถวในเมืองก็สิไปกันได้เร็วอยู่ ผ้าป่า กฐินโอ้บ่ได้สิกลับกฐิน รูปเป็นรูปธรรมดาบวกเบคือแล้วก็ สิแปลว่าเพื่อก็ เบคือที่เขาเรียนมาก็แปลว่าเพื่ออยู่แล้ว สระละ